Hello สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ เพิ่มไลค์ IG กันค่ะ การเพิ่มไลค์ IG นะคะ ใช้แค่ลิงก์ IG ค่ะ เพียงแต่เพื่อนๆนะคะ จะต้องตั้งค่า IG ตนเองเป็นสาธารณะก่อนเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นกฎเหล็กเลย ซึ่งอุ้มพูดหลายคลิปเลยนะคะว่าก่อนที่เราจะทำปั๊มฟอลปั๊มไลค์นะคะ อย่าลืมตั้งค่า IG เป็นสาธารณะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ตั้งเนี่ย มันจะมีผลทำให้ยอดฟอลยอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มไลค์ IG เนี่ย เราไม่ใช้รหัสผ่านในการทำด้วยนะคะ ดังนั้น Account เพื่อนๆก็จะปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าไม่มีใครนะคะที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆได้นั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้เลยนะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ เข้าโปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็พิมพ์ ID LINE ตามด้านซ้ายมือเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้บริการปั๊มรูปภาพ IG บัญชีคนต่างชาติค่ะ ซึ่งทางร้านจะมี 2 แบบเนาะ เป็นแบบคนไทยกับ 2 เป็นแบบต่างชาตินะคะ และนี่ก็คือราคาค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 50,000 เลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะลองซื้อ 100 ไลค์ค่ะ พอเราเลือกโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ให้เรานะคะนำภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ พอเราจ่ายเงินเสร็จนะคะ ให้เราส่งลิงก์ IG เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ เริ่มแรกเลยก็เข้า IG ก่อนค่ะ เลือกมา 1 รูปนะคะ แล้วก็กดตามลูกศรได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้ส่งแอดมินแบบในแชทนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มทำการปั๊มไลค์นะคะ ยอดเก่าของเรามาอยู่ที่0ไลค์แอดมินเนี่ยเขาก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูด้วยนะคะ ระหว่างรอยอดนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอแบบนี้ได้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเราเป็น0นะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดทยอยขึ้นเป็น 93 ไลค์แล้วค่ะ ระหว่างที่ยอดกำลังทยอยขึ้นนะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ IG ก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ตามจำนวนที่เราซื้อนะคะ 100 ไลค์ค่ะ เราสามารถดู noti ได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างนะคะที่มาไลค์รูปภาพเราแบบนี้นะคะเพื่อนๆพอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการ recheck ยอดนะคะ ว่าโอเคยอดครบแล้วนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ IG ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะคะ ว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลย หากใครนะคะที่เคยไปทำร้านอื่น แล้วได้ยอดไม่จริงนะคะโดนโกงอุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ เขาชื่อว่าร้าน Follow MK ค่ะ ซึ่งเดี๋ยว add ไลน์ไปได้เลยนะคะที่ LINE @followmk ก็อุ้มจะขึ้น LINE แอดมาให้ตรงนี้นะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลย ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ ว่างานที่เราได้น่ะมีคุณภาพแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงด้วย หากใครนะคะว่างตอนไหนก็สามารถทักไปได้เลย จะเช้าสายบ่ายดึกนะคะ ก็มีแอดมินคอย support ตลอดเวลาค่ะ มีคนตอบแน่นอนอันเนี้ย confirm เลย เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ